เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ เป็นช่องที่แชร์ประสบการณ์หรือว่าเทคนิคเกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เหล็กกล่องที่มีหน้าตัดแตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวสี่เหลี่ยมแล้วก็เหล็กท่อกลมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ ต่อชนระหว่างเหล็กที่มีหน้าตัดแบบนี้นะครับ หากเกิดถ้าเกิดว่ามันมาชนกันในลักษณะนี้นะครับ โอเค มันจะอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาชนกันในลักษณะนี้นะครับ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมาทันทีนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ การบากมุมนะครับ การบากที่จะให้ ท่อ สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เข้ามุมกับท่อกลมได้อย่างสมบูรณ์และสามารถเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในความหมายของมันนะครับ ก็เครื่องมือนะครับ ผมจะใช้เวอร์เนียร์นะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ฟุตเหล็กก็ได้นะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะวัดระยะตรงนี้นะครับ ความห่างระหว่าง ช่องแก็บนะครับ ของตัวท่อ กลมนะครับ ไปจนถึงท่อ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ไปจนถึงเส้นตรงนี้นะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ที่ผมเช็คได้ก็ประมาณ เก้ามิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ ในความหมายของมันก็คือว่า ความห่างของตรงนี้แหละครับ ความห่างจากตรงนี้มาจนถึงขอบที่มันชนตรงนี้นะครับ นั่นคือความบากความลึกของเราที่เราจะบากเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ประมาณ เก้า มิลนะครับ ตรงนี้ห่าง เก้า มิลเราก็ต้องบากเข้ามา เก้า มิลนะครับ เพื่อที่ให้มันชนกันพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ที่จริงมันมีหลายวิธีนะครับ เรามาลองวิธีนี้กันก่อนนะครับ ให้เส้นท่อตรงนี้นะครับ มันมา ถึงเส้น เก้า มิลพอดีนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดว่ามันพอดีเนี่ย ขอบของท่อตรงนี้นะครับ มันจะใกล้เคียงกับมุมของท่อสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขีดเส้นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเหล็กมันสะท้อนแสงนะครับ อ่า จากนั้นผมก็จะไปผ่านะครับ เดี๋ยวเราไปผ่ากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา บากกันเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าใช้หินเจียนะครับ ที่จริงหินเจียตัวนี้เป็น หินเจียเก่าแล้วนะครับ ที่จริงมันต้องมีกาดบังนะครับ ก็ ใครมีกาดก็ไม่ควรถอดออกนะครับ ของผมมันหายแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบากกันเลยครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราบากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวชิ้นงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ว่ารอยบากเป็นยังไงนะครับ ก็ขั้นตอนการบากก็ระวังนิดนึงนะครับ อย่าลืมใส่แว่นตาใส่ถุงมือกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้หินเจียในการบากนะครับ มือใหม่ก็ ระวังด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ ของผมอาจจะไม่ได้สนิทมากนะครับ แต่ว่า แค่นี้ผมก็เชื่อมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใกล้เคียงกันนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ เห็นไหม นะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่ว่าเราก็เชื่อมได้ง่ายแล้วนะครับ ขนาดนี้นะครับ ก็ คาดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ลองยังไงลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ มันมีหลายวิธีเหมือนกันนะครับ ในการบาก งานในลักษณะนี้นะครับ ใครมีวิธีไหนก็คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ ผมจะได้ แบ่งกันเอาไปใช้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็เชื่อม ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปลองเชื่อมกันเลยครับ เร็วๆเลยนะครับ ครับก็เชื่อม เสร็จไปแล้วนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคการลากเลยนะครับ เดินเร็วนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าแนวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเคาะดูพร้อมกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นแนวเชื่อมนะครับ เรามาดูผมจะพลิกดูให้ดูทุกด้านนะครับ ก็ทำให้เราเชื่อมง่ายขึ้นนะครับสำหรับการบากเหล็กในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เชื่อมเดินแนวเลยนะครับ ผมก็ลากเร็วๆเอานะครับ ใช้ไฟ เจ็ดสิบ นะครับ สามารถลากได้เลยนะครับ เหล็กไม่ได้หนานะครับตัวนี้ นะครับ ก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ ใบงานนี้อาจจะไม่ได้ขัดให้ดูนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่ามันเชื่อมได้นะครับ เชื่อมได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดเทคนิคงานเชื่อมดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมแล้วจะมีเทคนิคแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับเทคนิคพวกนี้นะครับ ผ่านการพิสูจน์แล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ